จากพระราชดำริสู่โอกาสทางการศึกษาของเด็กไทย มูลนิธิชัยพัฒนา ทุนพัฒนาคนเพื่อพัฒนาประเทศ จากพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 เพื่อสนับสนุนทุนการศึกษา งานวิจัย และกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของคนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะผู้ขาดโอกาส ปัจจุบันยังคงดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนทุนและโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับศักยภาพชุมชนทั่วประเทศ เช่น ทุนการศึกษาพระราชทานระดับบัณฑิตศึกษา ทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทุนเฉพาะกรณีเป็นต้น โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน การศึกษาสู่พื้นที่ห่างไกล เริ่มก่อตั้งเมื่อ 7 มกราคม พศ 2499 เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน โดยใช้การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นแนวทางหลัก ตลอดหลายทศวรรษ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ โดยเฉพาะการพระราชทานพระราชทรัพย์ เพื่อสร้างโรงเรียนในพระอุปถัมภ์จนถึงปัจจุบัน มูลนิธิพระดาบส เรียนงานจริง มีอาชีพจริง จากพระราชดำริรัชกาลที่ 9 ที่มุ่งสร้างโอกาสให้เยาวชนด้อยโอกาส ได้เรียนสายอาชีพฟรี พร้อมที่พัก และมีงานรองรับ ปัจจุบันเปิดสอนหลายแขนง เช่น ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ งานโรงแรม และงานบริการ เป็นโครงการที่ช่วยให้ผู้เรียนมีอาชีพที่มั่นคง และสามารถกลับไปพัฒนาครอบครัวกับชุมชนได้จริง แม่ฟ้าหลวง ศูนย์การศึกษาเพื่อชุมชนชาวไทยภูเขา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงรับทุกศูนย์ไว้ในพระอุปถัมภ์ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสานต่อด้วยการจ้างครูอาสาทำงานในพื้นที่ทุรกันดาร โครงการนี้ช่วยให้ชุมชนชาติพันธุ์ได้เรียนหนังสือ มีทักษะอาชีพ และพึ่งพาตนเองได้ ปัจจุบันมี 808 แห่งทั่วประเทศ และยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของผู้คนบนพื้นที่สูง มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้านักการศึกษา เพื่อให้ทุนการศึกษาแก่เด็กยากจน และพัฒนาโรงเรียนในชนบท ต่างเป็นผลงานที่ทรงร่วมสานต่อมาอย่างยาวนาน ทุกวันนี้ยังทรงงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งการสร้างสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ และการพัฒนาคุณภาพครูทั่วประเทศ เช่น ทุนในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และโครงการบัณฑิตคืนถิ่นเป็นต้น มทส มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน ด้วยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนที่ประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั่วประเทศ ให้มีอนาคตที่มั่นคง และกลับไปพัฒนาชุมชนของตนเอง ปัจจุบันมูลนิธิยังคงดำเนินงานต่อเนื่อง และมีนักเรียนทุนจำนวนมากสำเร็จการศึกษาและทำงานรับใช้สังคมในหลายสาขาอย่างเป็นรูปธรรม